อะไรอ่ะ
ไอเนี่ยไว้ข้างล่าง
กดแล้ว
ทำไม
กดแล้วพี่โดมกดแล้ว
ตากล้องอยู่นี่
มากดยัง
กดแล้ว
พี่นัทเข้าเกม
มีแต่คน
ทำไมต้องลากเสียงเลย
เป็นห่วง
ฮะ
เข้าเกมเหรอเข้าเกม
ไม่
ตอนเย็นเนี่ย
ตอนเย็นน่ะเหรอ
ฮะ
ก็เล่นกันหมดอ่ะ
จริงเหรอ
เออพี่มันนี่แต่ตัวดีเลย
หนูเข้าปุ๊บเห็นปืนใช่ไหมนี่
กินได้นะกินได้
พี่มันนี่นี่เดินชวนเลยนะ4:30ปุ๊บเดิน
ไปเดินชวนหนูไปเลยฝั่งนู้นนะ
นั่นแหละ
ได้ปะ
ขับรถใครอ่ะ
กินได้เลย
เดี๋ยวนี้พี่ปืนอ่ะวันหยุดก็ชวน
วันเสาร์อ่ะตี 3
ชวนพี่เหรอ
เออพี่ดุ๊ก ไอ้ปืน มึงมากันทำไมตี 2ตี 3อ่ะไม่กันทำไม
เล่นกับหนู 2 ทุ่มมั้ง2 ทุ่มเหรอ
พี่จะไม่เล่น จะนอนอยู่แล้ว
เล่นกับหนูเสร็จน่าจะออกกับพี่เลยอ่ะ
เออ
ไม่ก่อนมาแล้ว เดี๋ยวก็ได้สองพอร์ต
เนี่ยจบเกมเนี้ย <laughs> จบเกมเนี้ยได้พอดี
บาสมันนับแบบ มันได้สองพอร์ตบาส ไม่ต้องนับหรอกมันไม่น่าจะมีคนเดือนให้เยอะหรอกบาสดูทรงแล้ว
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ลงเลยอ่ะ
ไม่เข้าเลยออก
ไม่หรอกอะแล้วพลอยไม่มานี่หว่า มาปะ
ไม่ได้มาค่ะประจำเดือนมาพอดีก็เลยงดเลย
เออ บาสแม่งสุดยอดเลยอ่ะปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ไหมเห็นมีแต่คนบอก
แม่งดีมากเลย
วันนี้เขาก็มาวันนี้เขาก็เล่นหน้าดู
อืม
ศึกเทพไม่ใช่เหรอ
เสียงดี เสียงดี
ศึกเทพไง
ดีไอ้
ฟังไม่ดีนี่เสียงเหี้ยเลยนะเมื่อกี้
วันนี้นอนหลังเลิกงานกลับไปหนู
เพราะว่าทำไมดูแบบวันนี้ดูแบบ พลังเต็มเปี่ยม
ดีแหละที่มันไม่เล่นเกมมาก่อน
ไม่เล่นเกม
วันศุกร์ที่แล้วเล่นเกมมาก่อนใช่ไหม
ใช่
ดูหงอยมาก
ช่วงนี้แม่งขยันเล่นกันชิบหาย
แถมชวนเลย หนูจะกลับใช่ไหมพี่ดา แถมไปพูด ทำไมกลับเร็วจังก็ปกตินะ กลับปกติอะว่ามัน สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม เลิกงาน4 ทุ่ม ก็คือถ้าแบบ ถ้า5 ทุ่มยังไม่ออกไปเนี่ยหนูไม่ออก เพราะว่ารถจะติดละแถวนั้น ใช่มันจะติดละ
ไม่คิดว่าเราทำแถวนี้
ถ้า5 โมงสอง โอ้โหใช่โอ้ถ้าแบบสมมติว่า5 โมงครึ่งอ่ะหนูไม่ออกละหนูจะอยู่ถึง2 ทุ่ม ไม่ได้ไม่ขยับเลยขยับ หนูไปวิ่งสวนมาหลังเลิกงานไปวิ่งสวนเป็นอ่ะหนูไม่รู้เลยว่า4 ทุ่มอ่ะรถติดอ่ะหนูขับหนูไม่สัก
แอกเลย
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วถ้ารถยนต์อ่ะน่าจะปาดหน้าปาดแค่
มันเหนื่อยนะมันแบบ
แล้วถ้าสมมติมาฝั่ง รัชดาใช่ไหมติด ฝั่งพระรามเก้าอ่ะนาน
ก็พลอยแถวไหนพลอยทำแถวไหน
เขาทำแถวรังสิต
หลักสี่นนท์นะนะ
ใช่
ไกลชิบหาย
อยู่ตรง ทุ่งสองห้อง
รู้จัก
สถานี รู้จักเซ็นทรัลแจ้ง
อยู่แถวนั้น
ใช่พวกศูนย์ราชการอะไรของไทย มาไกลไหม
ก็ไกล ไกลเหี้ยๆเลยแหละ
อยู่แบบเหมือนสามเหลี่ยม
เออ อยู่ไหนมีน
บ้านพลอยเหรออยู่เขตสะพานสูง
สะพานสูงสะพานสูงอยู่ไหนวะ อยู
อยู่
่
ลาดกระบัง ไปทางลาดกระบัง รามคำแหงแล้วก็เขตสะพานสูงแล้วก็ลาดกระบัง
อ๋อ ก็เกือบมีแล้วปะ อยู่มีเลยปะ
ไม่ มีไปทางฝั่งซ้าย
มีฝั่งนี้
อ๋อ
หนูอยู่ฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่
เขตสะพานสูง
ฝั่งนี้
<laughs>
หนูรู้
โอ้แล้ววิ่งไหน
ไม่ถามก่อน
วิ่งไหนวิ่งเกษตรวิ่งฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ถ้า พอวิ่งรามอินทรา
อ๋ออ๋อแล้วก็ไปออกนู่นเลยตัดออกนู่น
ใช่
ทางด่วนเหรอ
ไม่ด่วน
ไม่เหรอ
ไม่ด่วนไม่ด่วน
ว่า
แต่ว่า ทางด่วนอะไม่ได้เสียตังค์นะเสียมาทางแฟชั่นนี่
แล้วไปออกวิภาเลย ไหมหรือไม่หรือฝั่งนี้ไม่ต้องข้ามฝั่งโน้น
ข้ามข้ามไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
ใช่ไปกลับ รถติดมาก ถึงแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่มา ออกกี่โมงวะเนี่ย
ออกไม่เกิน6:30
เยสเก้6:30เข้า8:30
แปด
แปดด้วย
แปดโอ้โห
เลิก5ตื่นตี 5
6:30หนูยังไม่อาบน้ำเลยนะ แต่หนู
บ้านก่อนบอกเลย
แต่หนูอะไปวันนี้ไปสาย
ใช่กูเจอมึงอยู่บาส กูยังเกือบไม่ทันเลย
คือแบบตอนแรกอะแบบเร่งใช่ปะพอดู ปล่อยวางละเพราะว่าน่าจะแบบสาย2 นาทีประมาณนั้นแหละถ้าสายประมาณ2 นาที3 นาที
นั่นแต่วันจันทร์เนี่ยรถติดมาก ถ้าเราออกกี่โมงแต่วันจันทร์รถติดมาก
ของหนูหนูรู้สึกว่าวันอังคารจะติดเพราะว่าของตลาดนัดของสำโรง
วันอังคารจะติดมาก
คือหนูออกปกตินะปกติแล้ว ประมาณ8 โมงประมาณ8:30 8:15ประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่าวันนี้อ่ะคือ8:35ก็คือ8:30หนูชิวละ อยู่ไฟแดงนู่นเหรอไฟแดงโอ้โห
รู้ว่าสาย รู้ว่าสายแล้วชิวแล้ว
ไฟแดงจะเข้ามาบอกว่าสายแล้ว ชิวละ นั่นแหละถ้าติดไฟแดงจะติดตลอด ไฟแดงต้อง สามสี่สี่ไฟแดงห้า
แต่ไม่รู้แต่
แต่เขาบอกว่าให้ไป
ไฟแดงมันเป็นแบบไฟแดงทางข้ามอ่ะมันไม่ใช่ไฟแดงแบบแยก
เอารู้แต่ว่าแบบมากมาก
แยกใช่ไหม ตอนเนี้ย
หนูก็ฝ่า
ออกมาเห็น
หนูก็ฝ่าโอเคแต่ว่าดูจังหวะแบบมอไซค์ฝ่านี่ออกไปแต่ถ้าไฟเดียว
มันต้อง ผ่าไฟแดงไปตลอด
สมมติว่าแบบมันนานเกินใช่ปะแบบหนูว่าก็จะก็ฝ่าแต่ว่าไม่เคยฝ่าไฟแดงนะก็คือแบบ
นั่นแหละเราก็ไม่ต้องไม่ควร เราก็ไม่ควรอยู่แล้วบ้าง
ฝ่า เดือนนี้อ่ะเดือนที่แล้วก็สาย2 วัน 1 วัน
ทำหน้าแบบนี้แปลว่าสายเร็วกว่าบ้านแน่นอนเลย
โอ้ยทีมพี่ถ่ายบาสได้ ดูกลับกันดิ2 ทุ่ม3 ทุ่ม
ของพี่นะถ้าสายสแกนหน้า ถ้าสายสแกนหน้า
แกนดิ กระจายอ่ะ ไปครับไปครับลงครับ ไปนัดไป ก็โทษครับโดนกล้อง